สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ ห่างหายจากการรีวิวหูฟังไปนานเลยนะครับ ก็แน่นอนครับ รอบนี้เราจะมารีวิวสิ่งนี้ นี่คือ JBL Tour Pro สาม รุ่นต่อยอดนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เก่งขึ้นกว่าเดิม มันเก่งอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งกันนะครับ ก็แน่นอนครับหนึ่งนะครับ ก็จะมีจุกนะครับ แบบนี้สำหรับตัวของ JBL Tour Pro สาม นะครับ มีจุกให้เลือกหมด สี่ แบบนั่นเอง ที่สองนะครับ ก็จะมีนี่ครับ ซึ่งเป็นส่วนล่างของกล่องนะครับ เป็นคู่มือ แล้วก็ข้างในนะครับ สามารถที่จะเปิดได้ครับ พอเปิดได้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นก็คือคู่มือ นะครับ คู่มือเล่มมะเร็งเฮงนี้นะครับตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นพวกสายชาร์จนะครับ นี่ จะเป็น สายนี้นะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี C to A นะครับ และอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสองเส้นที่เป็น Traveler นะครับ อันนึงก็คือช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล อันนึงคือเป็น ยู เอส บี C to C ที่เพิ่มความยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือสามารถชาร์จได้ เพิ่มแบบนี้นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของอุปกรณ์ในกล่อง JBL Tour Pro สาม ครับ สำหรับหน้าตาของหูฟังตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ ซึ่งหน้าจอของมันนั้นน่ะ ถ้าเทียบกับหูฟังในรุ่นของปกตินะครับ เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านั่นเองครับ แล้วก็ตัวของช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จไฟอยู่ข้างล่างนะครับ ปุ่ม Pairing อยู่ตรงนี้ครับ ด้านข้างทั้งสองฝั่งไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีอีกทีคือด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบ Wireless Charge แล้วก็มีคำว่า Tour Pro สาม เมื่อเราเปิดกล่องนะครับ นี่ก็เปิดแบบง่ายๆได้นะครับ ตัวของหูฟังนะครับ เอาเป็นว่ารูปทรงนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่ครับ รูปทรงยังคงเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญครับในเรื่องของอ่าที่เป็นสีเบจนะครับ ก็จะมีการเปื้อนง่ายนิดนึงนะครับ แบบนี้ แต่ว่าในเรื่องของการเปลี่ยนจุกก็คือเราก็บีบนี้แล้วก็เปลี่ยนจุกได้เลยครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างง่ายในการใช้งานครับ เวลาใส่เนี่ยเราก็ต้องค่อยๆกดเข้าไปเพื่อให้จุกมันพอดีนะครับ แบบนี้ ซึ่งเป็นอย่างนี้ทั้งสองข้างครับ นี่ให้ดูกันเลยนะครับว่าทั้งสองข้างก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันอย่างนี้นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราวางชาร์จกลับไปนะครับ ก็สามารถที่จะวางแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นั้นพูดเลยนะครับว่าไมโครโฟนนั้นนะมีการ certify ผ่านซูมเรียบร้อยนะครับ เท่ากับว่าไมโครโฟนตัวนี้ดีแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแต่อย่างใด ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแอปพลิเคชันกัน รอบนี้นะครับเรายกฟีเจอร์ของหน้าจอมาเล่ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้ขออนุญาตเอาหูฟังออกมาจากกล่องเพื่อทำให้มันสามารถที่จะใช้งานได้แบบจริงๆนะครับ ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรอ่ะเริ่มต้นนะครับก็คือหน้า lock screen นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราก็คือปัดออกมานะครับ จากนั้นจะเป็นในเรื่องของภาษาครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเวลาที่เราฟังเพลงนะครับ สามารถเลื่อน track อะไรต่างๆได้ ปรับระดับเสียงของหูฟังได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเช็คว่าทิศของเรานั้นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานั้นเป็นอย่างไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดระบบของ Ambient Sound นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับจะมีความแตกต่างก็คือเราสามารถที่จะสวิตช์ระหว่างโหมด Bluetooth หรือว่าเป็นโหมดแบบตัวของ Miracast นะครับ เวลาที่เราไปใช้กับเครื่องบินเนี่ยก็สามารถที่จะสลับโหมดแบบนี้ได้ แล้วก็สามารถที่จะดูว่าอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แบบนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับในตัวของฟีเจอร์ตรงนี้ครับ อย่างไรก็ตามครับในโหมดของ Audio Transmitter นะครับ จะทำงานแค่ สอง อุปกรณ์นะครับสำหรับ เอ เอ ก็คือเครื่องบินนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องออกกำลังกายนะครับ ส่วน ยู เอส บี ซี ทู ซี นั้นจะทำงานกับแล็ปท็อปแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทีวีกับ Mac นะครับเป็น ซี ทู เอ ครับ ดังนั้นถ้าเราจะเสียบตัวนี้เราต้องเสียบกับเครื่องบินเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำงานได้นะครับ แบบนี้จะเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้คือดูจากคู่มือมาเลยครับสำหรับในหมวดของ Audio Transmitter เวลาที่เราจะ back นะครับ เราก็แค่ปัดนะครับ หรือการกดแค่ back แบบนี้ ตัวนี้ของอ่า Spatial Audio นะครับ ก็คือการฟังแบบรอบทิศสามารถที่จะเปิดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูเป็น motion ได้นะครับ ตั้งค่าได้นิดหน่อย ก็จะเป็นในเรื่องของว่าจะเป็นแบบเกม หรือจะเป็นแบบดูหนัง หรือว่าจะเป็นฟังเพลงนะครับ รูปแบบ Equalizer ครับ ก็สามารถที่จะปรับได้จากตรงนี้ ตั้งเวลานะครับ จับเวลาได้ย้อนหลังนะครับ ตั้งค่าสกรีนนะครับ ได้สามระดับครับ ก็จะเป็นแบบนี้ให้สูงสว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนหน้า lock screen นะครับ ซึ่งมีความหลากหลาย แล้วก็สามารถติดตั้งผ่านแอปพลิเคชัน เจ บี แอล ได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Voice Away นะครับ ก็คือ Voice Wave เนี่ย มันจะเป็นฟีเจอร์ที่เราพูดปุ๊บ มันก็จะมีการเอาเสียงจากข้างนอกเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Auto Pause and Play ก็คือถ้าเราถอดออกปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นในกรณีถอดปุ๊บเพลงก็จะหยุดนั่นเองครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นฟีเจอร์ Silent Now นะครับมันมีการพักและงีบนะครับ สมมติว่าเราเดินทางอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะกดจากตรงนี้ได้ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าผ่านในแอปพลิเคชันได้ แสดงผลการแจ้งเตือน preview ข้อความ เวลาที่มีข้อความไลน์อะไรเกิดขึ้น แต่ว่าไม่สามารถแสดงผลภาษาไทยได้ ตั้งเวลาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำเป็นไฟฉายนะครับ หน้าก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะตามหาหูฟังได้ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ภาษาซึ่งเป็นหน้าแรกนะครับ ที่จริงหน้าแรกมันคือหน้านี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟังก์ชันนะครับของ หน้าจอในตัวเคสนะครับ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันของแอปพลิเคชัน JBL Headphone กันดีกว่าครับ สำหรับแอปพลิเคชันนะครับนั่นก็คือ JBL Headphone วิธีการก็คือเราต้องเปิดหูฟังมาก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็คือ pairing เลยนะครับ โดยตอนนี้นะครับเรามีการ pairing หูฟังไปแล้วนะครับ นี่พอเสียบครั้งแรกปุ๊บมันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของการ setup ต่างๆนะครับ โดยในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็จะมีการบอกนะครับว่าแบตเตอรี่เป็นอย่างไร แล้วก็ตัวของ setup พร้อมกับเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้ Smart Case นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบเดียวกับที่เราซื้อนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เริ่มถึงฟีเจอร์ Smart Talk ก็คือเวลาเราพูดปุ๊บมันจะมีการตัดเพลงกี่วินาทีสามารถกำหนดได้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนในรูปแบบของคุณเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ gesture นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งในเรื่องของการ tap โดยปกตินะครับหูฟังนั้นจะมีการ tap อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการสั่งงานนะครับ มันก็จะมีการแตะหนึ่งครั้ง สองครั้ง และแตะค้างนะครับ ซึ่งสามารถที่จะตั้งค่าได้ทั้งซ้ายและขวา ก็ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมี voice prompt นะครับ ซึ่งมีหลากหลายภาษายกเว้นภาษาไทยนะครับ ซึ่งยังไม่มี แล้วก็จะมีโหมด Silent Now ครับ ก็คือเวลาที่คุณอยู่บนเครื่องบินหรือว่าเดินทางอยู่นะครับ ต้องการแบบพักผ่อนแบบเงียบๆนิดๆเวลาที่เดินทางนะครับ ก็สามารถที่จะใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆเลยทีเดียวครับ แล้วก็ที่สำคัญครับก็จะมีฟีเจอร์ของระบบ Hi-Res Audio นะครับ ก็คือ เอ ดี เอ ซี นะครับ สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้ แล้วก็รวมถึงการปรับระบบ Adaptive Equalizer นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของ การลดเสียงนะครับ สมมุติว่ามีเสียงเบาไปก็สามารถ boost เสียงได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับให้เหมาะสมกับหูของเราได้ด้วยนะครับ มี Spatial Audio ฟังเสียงรอบทิศนะครับ Personal File นะครับ ก็คือปรับรูปแบบของเสียงที่ต้องการ ปรับ limit ได้นะครับ มีการปรับในเรื่องของรูปแบบเสียงนะครับ ว่าจะเอาเสียงแบบไหน ระหว่างการโทรนะครับ จะมีแบบเอ้ยเบสหนักแหลมหรือเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของ voice setting มีเรื่องของ awareness นะครับ แล้วก็ private call สามารถที่ตั้งค่าเกี่ยวกับไมโครโฟนได้นะครับว่าเอ้ย จะให้มีเสียงขนาดไหนนะครับ สมมุติว่าเราต้องการแบบโทรแบบกระซิบอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่ทำได้ นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องการตั้งค่าอื่นๆก็จะมีเรื่องของ relax mode นะครับ แล้วก็ตามหาหูฟัง ประหยัดพลังงาน support นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ ซึ่งตอนนี้ก็มีเฟิร์มแวร์ให้อัพแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกดอัพได้ทั้งหูฟังและก็กล่องนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการทดลองฟังกันดีกว่าครับว่าหูฟังรุ่นนี้มันจะเป็นอย่างไร อีกวิธีสังเกตหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเรามีการอัปเดตเคสหูฟังนะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้นั่นเองครับ เท่ากับว่าเวลาเราเช็คในเรื่องของเฟิร์มแวร์อย่าลืมนะครับว่ามันต้องอัปเดตทั้งหูฟัง แล้วก็ตัวกล่องด้วยนะครับ แยกกันครับ โอเคครับ ใน part นี้นะครับ เราก็จะมาทดลองในการสวมใส่กันนะครับ ซึ่งพอเราเปิดออกมานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ให้ดูหูฟังก่อน หูฟังนะครับ อ่า ทบทวนกันอีกทีหนึ่ง หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ มันจะเป็นทั้งสองฝั่งนะครับ วิธีการใส่อันนี้คือฝั่งขวามือนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เนี่ย มันก็ มันก็จะอยู่พอดีใช่ไหมครับ แล้วก็อีกหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ได้อีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะอยู่พอดีเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการสั่งงานนะครับ ก็คือการแตะสัมผัสอย่างนี้เหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนแต่อย่างใด ทีนี้ในเรื่องของจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของหูฟังตัวนี้นะครับ ก็คือเรื่องของตัวระบบที่เป็น เอ เอ็น ซี ที่ฉลาดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็สามารถลดเสียงลงได้มากกว่ารุ่นเดิมนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับในตัวนี้นะครับ ก็จะมีเสียงที่เรียกว่าไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ผมคิดว่าเพราะและมันก็โอเคสำหรับคนที่เป็นขาฟังเพลงนะครับ โอเคสำหรับคนที่คิดว่าหูฟังตัวนี้อาจจะใช้คำว่าราคาสูงไปนิดนึง เราก็ต้องไปทดลองเรื่องของไมโครโฟนว่าไมโครโฟนที่เขาบอกว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ พร้อมแล้วไปรับชมได้เลย
ส่วนไมโครโฟนนะครับ ในกรณีที่ตอนนี้ลมมันพัดนะครับ แล้วก็เราอยู่ที่ outdoor ในสภาพแวดล้อมก็คือมีเสียงรถอะไรเงี้ย หูฟัง JBL Tour Pro สาม ถือว่าเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เราพูดอยู่เนี้ย คุณก็ได้ยินครบเต็มคำพอดีเท่าที่เราได้ใช้ ก็คือสรุปก็คือว่าเสียงไม่ได้แตกต่างจากตัวเดิมเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่ามันเคลียร์ขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เอามาใช้โทร
นอกจากเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องการใช้งานนะครับ ที่สามารถใช้ได้ทั้ง Bluetooth และก็แบบสายนะครับ โดยเราเสียบแค่ ยู เอส บี Type C ก็สามารถที่จะทำให้เราไปใช้กับเครื่องบินได้แล้วนะครับ จุดเด่นจุดหนึ่งนะครับ นั่นคือแบตเตอรี่ ตัวกล่องนะครับ รวมกับหูฟังนั้นสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ ชั่วโมง หูฟังนะครับ ถ้าไม่ได้เปิด เอ เอ็น ซี จะใช้งานได้สูงสุด สิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็ตัวกล่องนะครับ รวมกันได้ถึง สามสิบสาม ชั่วโมงครับ รองรับทั้งระบบการชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือระบบของระบบไร้สายนั่นเองครับ อย่างเช่นแท่นนี้นะครับ เราแค่วางหูฟังแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบ Wireless Charge ได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่ตอนนี้เข้าแล้วนะครับ มันก็ขึ้นไฟลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้หูฟังนะครับ แต่ว่าต้องการชาร์จระบบไร้สายครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการรีวิวหูฟัง JBL Tour Pro สาม นะครับ ซึ่งเรียกว่าออกมาเป็นรุ่นที่ สาม แล้วนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้ จุดเด่นของเขาใหญ่ขึ้นกับหน้าจอ หูฟังตัวนี้สามารถที่จะเสียบตัวฐานนะครับ เพื่อจะใช้กับแจ็คหูฟังไม่ว่าจะเป็นในเครื่องบินนะครับ หรือว่า ตัวของ Walkman อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สมมุติว่าไม่จะมีไม่อ่าตัวหูฟังไม่มีบลูทูธตัวของกล่องเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นตัวของ transmitter ซึ่งเป็นบลูทูธได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รองรับระบบชาร์จไฟไร้สาย ระบบชาร์จไฟปกติก็รองรับนะครับ กับราคาของมัน ต้องบอกไปเลยว่าสูงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เหมาะกับคนที่เป็นสายท่องเที่ยว แต่ไม่อยากได้หูฟังที่เป็นแบบ headphone อันใหญ่ อยากได้แบบเนี้ยแค่นี้แล้วก็ใช้งานได้ครบทุกอย่าง ไม่ซีเรียสว่าจะต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ แล้วก็รักความเป็น เจ บี แอล เพราะว่า เจ บี แอล นั้นอะเบสค่อนข้างหนักนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ผมคิดว่ามันสามารถเซตเบสให้มันจางลงมานิดนึงได้ แล้วก็ยังไม่เสียตัวตนของมันเกินไป ก็คือเราสามารถที่จะปรับให้เบสกลับมาเป็นหนักเหมือนเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ วางมหาจักรก็วางจำหน่ายแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองกันนะครับสำหรับหูฟังรุ่นนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash bigglive เช่นเคยครับ